ถามว่ารายได้มาจั่งใดว่าติ รายได้ก็มาจากการลงคลิปของเรานี่ล่ะค่ะ ลงคลิปของเราไปเรื่อยๆ แล้วเขาสิเปิดการมองเห็นเนาะ พี่มาร์คเนาะ เฟซบุ๊กเขาสิเปิดการมองเห็นว่าคลิปใดเราสิปัง คลิปใดเราสิแบบปังๆ จั่งซี้นะ แล้วรายได้มาจากโฆษณาเข้า รายได้มาจากการส่งดาวเนาะ มันจะเป็นขั้นตอนไปเนาะค่ะ เป็นขั้นตอนไปหมายถึงว่า Reels นี่ เขาสิให้เราเฮ็ดเป็นขั้นเป็นตอนไป เขาสิส่งมาให้เราเองดอก ให้เราขยันเข้าไปเบิ่งเนาะ ตรงหน้าโปรไฟล์เราที่มันสิมีคำว่า Reels แล้วก็แดชบอร์ดมืออาชีพแหมค่ะ ต้องเข้าไปเบิ่ง ทีนี้ว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิปังว่าติ คลิปคลิปนั้นมันต้องมีคนสนใจ มียอดวิว แล้วเฮ็ดจั่งใดสิมียอดวิวว่าติ เดี๋ยวสิมาบอกใหม่อีกเทื่อหนึ่งเนาะ